เราจะมาติดตามกันต่อในคืนนี้ฮะเป็นเรื่องของคุณหนึ่งเรื่องของท่านขุนว่าฟังครับเห็นบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อแปดปีที่ผ่านมาที่แฟลตหนึ่งแถวย่านดอนเมืองครับและตอนนี้คุณหนึ่งอยู่กับเราที่นี่ครับสวัสดีครับคุณหนึ่ง
สวัสดีครับพี่ปอง
หนึ่งฮะตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
อ๋อแถวดอนเมืองครับพี่
แถวดอนเมืองนะแล้วตอนนี้น้องอยู่กับใคร
ครับผม อ๋ออยู่กับแฟนนะพี่
อยู่กับแฟนแล้วแฟนหลับไปยัง
ยังไม่หลับพี่
ยังไม่หลับนั่งฟังอยู่ด้วยกันนะ
นอนกดเล่นโทรศัพท์อยู่
โอเคหนึ่งฮะย้อนกลับไปเมื่อแปดปีที่แล้วฮะประสบการณ์ที่เราเรียกว่าท่านขุนที่น้องเจอมาที่แฟลตหนึ่งแถวดอนเมืองคือแฟลตที่น้องอยู่ปัจจุบันนี้ป่ะ
ครับผม ไม่ใช่ครับพี่
ย้าย
สมัยก่อนมันอยู่ย้ายออกมาแล้วครับพี่
อ๋อแต่ว่าอยู่ในละแวกเดียวกัน
ครับผม
อืมมันเป็นยัง
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลกันครับพี่
ไม่ไกลไม่ไกลกันนะนะฮะไม่ไกลไม่ใกล้กันนะฮะเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงครับ
ครับผม ครับพี่ต้องย้อนไปหน่อยก่อนนะพี่
อืม
ว่า พ่อผมเป็นไอเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งไงพี่
อืม
ก็คือก็คือพักพักตัวก็คือไม่ได้ทำงานแล้วก็คือพักตัวอยู่เนี่ยที่แฟลตนี่แหละ
ครับ อืม
แฟลตแถวดอนเมืองแหละพี่
ครับ
ครับ แล้วก็มี คืนหนึ่งพี่ ผมนอนอยู่
อืม
ก็คือผมกับพ่อนอนนอนคนละที่
ครับ
ก็คือนอนนอนเฝ้าพ่อแหละ
อืม
นอนคนละที่แล้วแล้วทีเนี้ย ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะพี่
ครับ
บรรยากาศมันอึมครึมมากเลยนะ
อืม
แล้วพออึมครึมปุ๊บสักพักหมาหอนพี่
ครับ
หอนแบบโหยหวนแล้วพี่หอนไม่หยุดอ่ะ
อืม อืม
สี่ห้านาที แล้วสักพักก็ได้ยินเสียง เหมือนในเนี้ยพี่
อืม
ล้อรถเข็นโรงพยาบาลอะพี่
ครับ
ดังกึกดังมาเรื่อยๆเข็นมาเรื่อยๆเข็นจนมาหยุดหน้าห้องผมผมบอกเอาแล้วไง
อืมอืมๆๆครับ อืม
ผมก็เลย เอาหน้าชะโงกไปที่ประตู
อืม
เอาหน้าหน้าหน้าชะโงกไปที่ประตู
ครับ
แล้วก็เห็นหัวคนนะพี่
อืม
ค่อยๆทะลุประตูออกมา
ครับ
พอทะลุประตูแล้วก็มีแล้วก็เห็น เสื้อสีขาว
อืม
เสื้อสีขาวปุ๊บก็ กางเกงเป็นเหมือนกางเกงหม้อห้อมหรือกางเกงอะไรพี่โบราณอ่ะ
อืมอืม
สีน้ำเงินถุงเท้าสีขาว
ครับ ครับ
แล้วก็มีเหมือนไม้เท้าพี่
อื
มาด้วยแล้วก็ลอยมาเลยพี่
ม หืออืม
พอลอยปุ๊บ ก็มานั่งมามานั่งข้างผมอะ
ครับ
แต่มานั่งแบบเหมือนถ้าเราพนมมือพี่คุกเข่าอะ
อืมๆ
แล้วเขาก็เอาไม้เท้าวางข้างๆ
ครับ
แล้วตัวผมเนี่ย ก็คือตอนนั้นขยับไม่ได้แล้ว
อืม
แต่เหมือนแบบเขายศใหญ่อะพี่
ครับ
เราก็ต้องยกมือพนม
เออ
คุยกับเขาแล้วต้องพนมมือไปด้วย
อืม
พนมแบบอัตโนมัติแบบเราขยับไม่ได้นะ
อืม
เหมือนเขายศใหญ่กว่าต้องพนมเขาก็ถามว่า หนุ่มพ่อเป็นไงบ้างเขาบอกว่า
อืม
เป็นโรคมะเร็งครับก็ไม่ค่อยสู้ดีบอกเงี้ย
ครับ อืม
ก็ก็คือเวลาลุกก็ต้องพยุงกันลุกอ่ะ
อืม
เขาก็ถามถามนู่นถามนี่ถามนั่นถามเยอะพี่
ครับ อืม
ถามประมาณสักห้าทีสิบนาที
เออ
แล้วเขาก็บอกว่า เดี๋ยวจะไปนะ
ครับ
พอเราไปปุ๊บเขาก็ค่อยๆลอยไปพี่
หือเหรอ
ลอยทะลุทะลุประตูเหมือนเดิมอะที่เข้ามา
อืม ครับ
แล้วก็ออกไป
อืม
ออกไปปุ๊บแล้วเสียงรถเข็นก็ค่อยๆขยับไปขยับไป
ครับครับ
จนเสียงนั้นเงียบไปแล้วหมาก็หอนจน
อืม อืมๆ
หมาก็ก็เงียบหอนไป
ครับ
แล้วพอตอนเช้า ผมก็ไปหาแม่เลย
อืม
บอกแม่เจอแบบนี้แบบนี้
อืม
แม่ก็เลยให้พระมาห้อยองค์หนึ่ง
ครับ
เป็นพระสามเหลี่ยมไม่รู้พระอะไรอะแล้วมีลูกปัดอยู่ด้วย
อือ ๆๆ อืม
แล้วพอตอนเย็นแล้วก็มาอีกคืน
ครับ
หอนเหมือนเดิมอีกพี่
อืม
หอนประมาณตีหนึ่งตีสอง
ครับ
หอนแล้วก็มีเสียงรถเข็นมาเหมือนเดิม
เออ
แต่มาอยู่ที่ห้องผมแต่พี่รู้ไหมเข้ามาไม่ได้
อืม ครับ
เพราะพระองค์นั้นผมว่าเกี่ยวนะ
อ๋อ ที่ ที่แม่ให้
แม่ให้มา
อืมๆครับ
ก็คือเข้ามาไม่ได้ก็คืออยู่ตรงนั้น แล้วพอสักสิบนาทีเสียงนั้นก็เสียงรถเข็นนะ
อืม
ก็ขยับขยับไป
อืม
หายไป
ครับ
พอหายไปปุ๊บตอนเช้าผมก็มาเล่าให้แม่ฟังบอกว่า
อา
เป็นเพราะพระแม่นั้นเนี่ย
ครับ
ช่วยผมไว้เนี่ย
อื
ไม่มาอีกรอบหนึ่ง
ม ๆๆๆ ครับ
แล้วทีนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งผมก็ไปเรียนพี่
อืม
ไปเรียนแล้วแล้วก็กลับมากลับมาที่ห้อง
ครับ
กำลังจะเปิดประตูห้องพี่
อืม
ผมรู้สึกเหมือนแบบแมงแมงอะพี่
อืม
ก็เลยเปิดประตูห้องไป
ครับ
พี่พี่เข้าใจปะเหมือนในหนังอะ
อา
เราเปิดประตูห้องถ้าห้องมันเย็นอะ
ครับ
ห้องพอเปิดประตูห้องปุ๊บห้องมันเย็นแบบเหมือนแบบอยู่ในน้ำแข็งนะพี่
อืมอืม
ผมแบบไม่ถอดรองเท้าผ้าใบนะผมวิ่งไปดูพ่อเลย
ครับ เออ
ก็คือพ่อเสียแล้วพี่
อ๋อ เหรอ
ผมแบบ
อืม ๆ
ก็เลยก็โทรก็คือทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
อืม
ก็เลย ตั้งสติประมาณสิบนาทีอะพี่
ครับ อืม
แล้วก็ไปเรียกตำรวจตำรวจก็วอเรียก
ครับ
ให้ร่วมให้พยาบาลมาตรวจว่า
อืมอืม
พิสูจน์ศพว่าเสียแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ รถร่วมก็มาแล้วก็ขึ้นก็เอาเอารถร่วมรถร่วมขึ้นไปแล้วก็ไป
อืม
ส่งโรงพยาบาลตำรวจเขารถร่วมบอก
อืม
ไม่ต้องไปหรอกเพราะว่าตอนเช้าก็ไงก็ไม่รับศพ
ครับ อ๋อ
พอไปตอนนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้รถร่วมบอกงี้
เออๆ ๆ ๆ ครับ
เพราะพ่อน้องเสียแล้ว
อืม
ก็เลย มานอน
อืม
พอตอนเช้าก็ไปรับศพปกติพี่
ครับ
แล้วพอมันมีจุดไคลแม็กซ์ไงพี่
อืม
พอไปรับศพอ่ะมันตามคิวไงพี่
ครับ
ว่าคิวศพใครจะออกมาก่อนใช่ไหม ผมก็ไปรอคิวแล้วก็ไปยืนรอคิวศพพ่อ
อืม ครับ
แล้วก็มีรถเข็นนะเข็นมา
อืม
แต่รถเข็นเข็นคนนั้นน่ะ ท่านขุนเนี่ยที่ผมเห็นน่ะ
อืม
เข็นมาพี่
ครับ
เข็นมาก็คือใส่เสื้อปกตินะแล้วก็มีไม้เท้าอยู่ข้าง
อืม
แต่ผมก็ไม่ได้ถามญาติเขาว่าว่า ว่าเป็นใคร
ครับ
ผมแบบสะดุ้งเลยเฮ้ย
อืม
หรือเขาจะมา มามามาตามกันหรือเปล่า
ก็ อืม ๆ ๆ ๆ อะฮะ อา ถ้ามองถ้า
ประมาณนี้พี่
ถ้ามองมุมนั้นก็ ก็เป็นไปได้ครับ เขาอาจจะมา
ใช่พี่
เขาอาจจะมาตามกัน หรืออาจจะมารับกัน
มาตามกันมาอะไรประมาณนี้
หรือว่าอันนี้ผมไม่รู้นะ ผมฟังแล้วผมเดา เดานะ
อ่าใช่พี่
ว่าท่านขุนคนนี้เนี่ย อ่า อดีตชาติไม่รู้ล่ะ อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับพ่อของ
ใช่ใช่ใช่พี่
ของ ของหนึ่งก็ได้
ใช่ใช่พี่
เออ ก็ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้
แล้ว ใช่ใช่
อืม อะฮะ แล้วได้เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาคุณแม่
ไอ
หรือว่าคนในครอบครัวไหมครับว่า เนี่ยสิ่งที่เราเจอเนี่ย เคยไปถามหรือไปหา
เขาก็อึ้งกันหมดพี่
เหรอ
อึ้งกันหมดเอออึ้งกันหมดว่าแต่ผมก็ไม่ได้ถามญาติเขาไง
อืม ครับ อืม
เราก็แบบตกใจด้วยไงเฮ้ยอะไรวะมันที่ที่มาหาเราเนี่ย
ครับ อืม
คนที่เข็นศพออกมาก่อนศพพ่อผมอะ
ครับ อา
งงเลย
อ้อ อะฮะ แล้วทางคุณคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
แต่ก็
หรือว่าครอบครัวว่ายังไงบ้างกับการปรากฏตัวของ ของท่านขุนท่านนี้ ที่ ที่ตัว ตัว ตัวของหนึ่งเห็นเนี่ย คนอื่นเขาว่ายังไงบ้างครับ?
เขาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาบอกว่าเอาเอาพระไปแล้วก็ไม่เจอเลยพี่แบบแปลกมากเลยนะเพราะพระแบบสี่เหลี่ยมอะแต่ตอนนี้พระหายไปไหนไม่รู้
อืม อืม ครับ เออ ครับ อ๋อ เหรอ
งงมากเลยแบบ ช่วยเอาไว้อีกอีกครั้งหนึ่งอะ
เออ ๆ ครับ แต่ดูแล้วจากที่
ผมก็เป็นคน
ที่ ที่พี่ฟังนะ ดูเหมือนท่านก็ไม่ได้มา
ครับ
มาทำอะไรไม่ดี
มัน
หรือว่ามาใน
อ่าใช่ใช่เหมือนมาเตือนเฉยๆพี่เหมือนมาบอกมาบอกใช่ใช่ครับ
เหมือนมาเตือนมาบอกมากกว่าเออน่าจะเป็นอย่างงั้นมากกว่า ไม่ได้มาด้วยจุดประสงค์ที่ไม่ ไม่ ไม่ดีนะ
ใช่ใช่พี่ครับครับท่านก็ถามถามดีๆถามอะไรเงี้ย
อืม คิดว่าอย่างงั้น ครับ ครับ
แต่เหมือนยศเขาใหญ่อะเราแบบนอนแล้วก็ไหว้พี่พนมมือนะพนมมือแล้วตัวขยับไม่ได้
อืม ครับ อ้อ ๆ ครับ เออ หรือว่าอาจจะเป็น เอ่อ เจ้ากรรมนายเวรกันมา หรือว่าจะเป็นเจ้าที่ที่อยู่ตรงนั้น หรือว่าจะเป็นเจ้าของเดิมที่อยู่ใน ใน ในพื้นที่นั้นก่อนหน้านี้ อะ ก็เป็นไปได้นะครับ อืม
ใช่พี่
นะครับ นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ แปด ปีที่แล้ว แต่ว่ายังไงถึงแม้ว่าจะผ่าน ผ่าน ผ่านกาลเวลามานานแล้ว ก็ขอแสดงความเสียใจย้อนหลังด้วยนะครับ กับการสูญเสียคุณพ่อนะ
ครับผมพี่
น้องหนึ่งนะ
ครับครับพี่
นะครับ นั่นคือเรื่องของท่านขุนนะ เอาล่ะขอบคุณมากหนึ่ง
ครับพี่
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับพี่ป๋อง